อย่างเนี้ย PMI นะ Purchasing Power นะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ที่บอกไปคือก็ไม่ได้สำคัญมาก เวลาคุณไปดูใน investing นะครับ .com ถ้าไม่สำคัญพวกนี้ก็จะเป็น 1 ดาว 2 ดาว อันนี้ก็สะท้อนถึงอะไร สะท้อนเรื่องการมีงานนะ backlog ต่างๆนะของพวกบริษัทพวก ตัว การจัดซื้อจัดจ้างนะครับ อันนี้ก็ตรงๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเห็นไหมครับ มากกว่าคาดการณ์นะครับก็แสดงว่ามีการซื้อขายมากมี backlog เยอะนะครับ แต่เนี้ยมันเป็นแค่สองดาว บางทีอาจจะเอฟเฟกหรือไม่เอฟเฟกก็ได้นะครับ บางทีเราเห็นว่ามันเอฟเฟกมันอาจจะเอฟเฟก จากข่าวอื่นประกอบอีกทีนึง อย่างอันนี้ก็เมื่อกี้เขียวถูกไหมเงินเข้า US อันนี้ก็ร่วงมาไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้วิ่งขึ้นก็50 pip เอง นะ50 pip ก็ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะ50 pip เตียส contract ละ3บาทถูกไหมก็150 10 contract 5 contract ก็ประมาณ1,000 แต่ที่บอกนะครับถ้าคุณเล่นในช่วงเช้านะตัว FX Future เขามี control เรื่องสภาพคล่องอยู่แล้วนะครับคือแม้ว่า Market Maker จะยังไม่เยอะนะครับนะแต่ก็คือ ห่าง ความห่างระหว่าง bid offer นะครับนะคือบ้านเราถ้าเป็นเทรดตลาดบ้านเราจะเรียก bid offer นะครับคล้ายๆ bid ask นั่นแหละ มันก็ประมาณ5 pip นะ5 pip หรือ5 tick size นะซึ่งแต่ว่ามีสภาพคล่องเข้าออกตลอดปล่อยของได้ คุณจะเล่น conservative อย่างที่ผม เปิดตารางให้ดูหรือจะคำนวณเป็น ลักษณะเมื่อกี้ที่บอกคืออะไร risk per trade ก็ได้นะถ้า risk per trade ก็จะเทรดได้ประมาณ50 con 50 con 1 pip ก็150 บาท ถูกไหมครับ ถ้าวิ่ง10 pip ก็ผ่าน50ก็ได้อยู่ถูกไหมได้อยู่ ไม่เป็นต้อง conservative ก็ได้ในตลาด ช่วงที่เขายังมี control เรื่องของสภาพคล่องได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ครับเรื่องนี้ก็ไปจัดการเอานะครับเรื่อง risk per trade แต่ละคนไม่เหมือนกัน